ความเข้าใจผิดของคุณพ่อคุณแม่คนไทยคือรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกได้รู้ปัญหาการเงินของตัวเอง เลยยิ่งถ้าคุณเป็นเสาหลักคุณดูแลทั้งรุ่นลูกแล้วก็คุณพ่อคุณแม่มันเหนื่อยจริงๆดูแลตัวเองด้วย เรามีสิทธิ์ที่จะใช้เงินได้แค่ในวันนี้ที่เราหามาจะไม่กลับไปใช้เงินเก่าเงินเก่าคือเก็บเท่านั้นคือถ้าเราจะใช้เงินในวันนี้เราต้องหาใหม่ให้ได้ตามที่เราต้องการอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้แบบเงินเก็บณสมัยนั้นก็เยอะขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ ต้องบอกว่าคนที่จะมีลูกได้นะคะต้องมีสามพร้อมพร้อมเงิน พร้อมเวลา แล้วก็พร้อมจิตใจ ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออ้อนะคะวริศา มณีธวัชค่ะจบจากคณะเภสัชนะคะเคยเป็นเภสัชที่โรงพยาบาลแต่ณตอนนี้ก็คืออาชีพหลักเป็นตัวแทนประกันชีวิตค่ะแล้วก็มีเพจที่ทำอยู่ด้วยนะคะชื่อว่าเพจออมเงินประกันและการลงทุน by อ้อค่ะ จริงๆความรู้ทางการเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามนะคะเติบโตขึ้นมานะคะเรียนจบก็จะต้องใช้เงินนะคะทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองอะหาเงินเป็นนะคะทำงานหาเงินเป็นแต่ว่ามีน้อยคนมากๆที่จะเรียนรู้วิธีในการจัดการการเงินที่ถูกต้องอ้อรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็โรงเรียนไม่มีสอนซึ่งอันนี้น่าประหลาดใจมากนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้ชีวิตของคนแต่ละคนเนี่ยค่ะเวลาดำเนินไปเนี่ยมันไม่ติดขัดอะไรถ้าเกิดสามารถวางแผนการเงินได้ดีๆอะค่ะจะทำให้เหมือนพอการเงินเรามีสภาพคล่องนะคะมีการป้องกันความเสี่ยงที่ดีมีการลงทุนอย่างเพียงพอนะคะก็จะทำให้ชีวิตของแต่ละคนนะคะมีชีวิตที่ดีได้นะคะ เริ่มเก็บเงินแล้วกันนะคะเป็นตอนที่อายุ สิบแปด สิบเก้า ที่เริ่มเก็บเงินนะคะณตอนนั้นเนี่ย อ้อมีแนวคิดที่อาจจะสุดโต่งสักนิดนึงแต่ก่อนเนี่ยตัวเองเป็นคนที่ถ้าเกิดตั้งใจที่จะเก็บเงินแล้วเนี่ยแทบจะไม่อยากใช้เงินเลยก็คิดทุกครั้งเวลาจะใช้อะไรจริงๆไม่ได้มีสัดส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นเราคิดแค่ว่าเอ่อเรามีสิทธิ์ที่จะใช้เงินได้แค่ในวันนี้ที่เราหามาจะไม่กลับไปใช้เงินเก่าเงินเก่าคือเก็บเท่านั้นแต่อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นความคิดสมัยก่อนของตัวเองที่ที่เราเหมือนกับกดดันตัวเองมากๆนะคะแล้วก็เก็บมาแบบทำแบบนี้ทุกวันคือถ้าเราจะใช้เงินในวันนี้เราต้องหาใหม่ให้ได้ตามที่เราต้องการอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้แบบเงินเก็บณสมัยนั้นก็ก็เยอะขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ ต้องบอกว่า เวลาที่เราเนี่ยมีลูกเนาะอ้อมีลูกก็รู้สึกว่าเราควรจะปลูกฝังเรื่องการเงินของเขาตั้งแต่เด็กๆให้เขารู้ว่ามันคืออะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดโรงเรียนไม่ได้สอนแล้วเขาเติบโตขึ้นมาแล้วไม่ได้มีความรู้ทางการเงินเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับเขาได้ในอนาคต สำหรับเรื่องวิธีการสอนเนี่ยแต่ละบ้านก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอ้อเนี่ยก็อาจจะแค่ให้เขารับรู้ตามช่วงวัยของเขานะคะลูกอายุประมาณสองขวบกว่าเขาก็ได้รู้แล้วว่าที่พ่อแม่ทำงานอยู่ทุกวันนะคะที่เราสามารถซื้อของเล่นหรือว่าซื้อหนังสือนิทานให้ลูกได้เนี่ยต้องใช้เงินเราก็บอกเขาว่าที่แม่ทำงานอยู่นะเพราะว่าแม่จะต้องหาเงินเงินคือสิ่งหนึ่งที่สามารถซื้อของให้ลูกได้นะคะในขณะเดียวกันก็คือเริ่มสอนให้เขารู้ว่าการที่เราจะมีเงินได้เนี่ยเราจะต้องมีการออมเงินเราก็สอนง่ายๆเลยค่ะก็คือเวลาที่แม่ให้เงินลูกนะคะก็คือเหมือนกับให้เป็นแบบเหรียญเหรียญปลอมๆอะค่ะให้เขาก็บอกว่าเหรียญอันเนี้ยหนูเอาไปหยอดกระปุกนะอ่าก็จะมีกระปุกให้เขาเขาก็จะเข้าใจแล้วว่าเอ้ยถ้าเกิดเรามีเงินมาเขาก็สามารถที่จะไปเก็บในกระปุกออมเอาไว้ได้แล้วก็พยายามทำให้เขารู้ว่าเงินเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่สามารถหาได้ทั่วไปเราต้องมีการทำงานเพื่อที่จะได้รับมาแล้วก็จะต้องเก็บเอาไว้นะคะเขาก็รู้แล้วว่าทุกวันนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ยังทำงานอยู่ก็เพื่อสิ่งนี้แต่ว่าพอเขาโตขึ้นเรื่อยๆนะคะสามขวบสี่ขวบเราก็เริ่มอาจจะให้เขารู้ว่าเออเขามีหน้าที่ทำอะไรนะคะอันนี้ก็คิดไว้ในใจแล้วเหมือนกันว่าเขาอาจจะมีหน้าที่ในการกวาดบ้านอ่ะแม่อาจจะให้เงินเขาห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขารู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเก็บเงินเพื่อซื้ออะไรก็เขาก็จะต้องทำงานแลกมาประมาณนี้ค่ะแล้วก็ถ้าเขาโตขึ้นไปก็ค่อยสอนเกี่ยวกับเรื่องการจัดการการเงินการลงทุนให้มากขึ้นเท่านั้นเอง
ตัวส่วนตัวคุณอ้อคิดว่าการเงินของเด็กเนี่ยครับผมควรเริ่มจริงๆตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อ้อว่าสามารถเริ่มได้ตั้งแต่เขาหนึ่งขวบสองขวบเลยนะคะเพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่การที่ให้เงินเขาไปจัดการแต่ว่าอย่างที่อ้อบอกแหละค่ะก็คือค่อยๆสอนเขาไปเรื่อยๆว่าเงินคืออะไรนะคะแล้วก็เราหาเงินได้ยังไงจัดการการเงินได้ยังไงเก็บเงินได้ยังไงอนาคตจะลงทุนเป็นไงอ้อว่ามันเป็น step ของช่วงอายุที่เขาจะเข้าใจได้ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยในการที่เอ้ยเราสอนไปเราบอกว่าเราควรจะเก็บเงินนะแต่ถ้าเราไม่เก็บเงินเลยถ้าเรามีปัญหาทางการเงินให้เขาเห็นอันนี้เขาก็อาจจะสงสัยได้ว่าเอ้ยทำแบบนี้ถูกต้องไหมเราก็ต้องเป็นตัวอย่างแล้วก็ ทำแบบที่เราสอนเขาด้วยเช่นกันต้องบอกว่าคนที่จะมีลูกได้นะคะต้องมีสามพร้อมพร้อมเงิน พร้อมเวลา แล้วก็พร้อมจิตใจ หลายคนบอกว่า เอ้ย เราคงไม่มีวันพร้อมหรอกนะคะ เดี๋ยวมาแล้วก็พร้อมเอง อ้อ ส่วนตัวอ้อรู้สึกว่าอ้อไม่ได้เชื่อคำนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขามาในวันที่เราไม่พร้อม เราก็อาจจะดูแลเขาได้ดีไม่เท่าที่ควร ซึ่งอ้อมองว่าเราไม่อยากให้เสี่ยงที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนตัวอ้อ plan ไว้ตั้งแต่ตอนแต่งงานเลย อ้อแต่งงานอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ อ้อ plan ไว้เลยว่าอ้อจะใช้เวลาช่วงประมาณ สอง ปีเนี้ยในการเตรียมใจนะคะ ในการเตรียมเงินในขณะเดียวกันก็เตรียมเวลาด้วยนะคะอ่ะอ้อก็ไม่ได้มีตัวเลขเป๊ะๆ เพราะว่าครอบครัวของแต่ละคนก็อาจจะมีปัจจัย หรืออาจจะมีความคาดหวัง หรือว่าอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่ที่ชัดเจนว่าควรจะมีเท่าไหร่ แต่อ้ออยากให้ทุกคนได้ลองคำนวณเอาไว้ก่อนจริงๆ คำนวณแบบรอบด้าน เอาแบบที่เอ่อเรารู้สึกว่าครอบครัวเราโอเคกับแบบนี้คิดว่าลูกจะคลอดโรงพยาบาลอะไร แต่ละเอ่อแต่ละโรงพยาบาลค่าคลอดก็ไม่เท่ากันถูกไหมคะ คิดว่าลูกควรจะเรียนโรงเรียนอะไร แต่ละโรงเรียนค่าใช้จ่ายก็ไม่เท่ากัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา plan ที่จะมีลูกแล้ว เราต้อง plan ตั้งแต่ต้นจนจบ เราต้องคิดไว้แล้วว่า เอ้ย ตั้งแต่เราตั้งท้องมาเนี่ย การคลอดนะคะ การส่งลูกเรียนอย่างมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เราอาจจะนึกไม่ถึง อย่างเช่นค่าวัคซีน จริงๆค่าวัคซีนตอนนี้ก็แพงมากกว่าลูกจะฉีดครบคอร์สแพงมากนะคะค่าประกันสุขภาพของลูก ซึ่งตอนนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวลูกก็ป่วยแน่นอนนะคะ เด็กทุกคนป่วย ไปโรงเรียนปุ๊บติด เอ่อ ติดเชื้อจากเพื่อนมาก็ป่วย เพราะฉะนั้นมันต้องคิดอย่างรอบด้านมาก คือถ้าเกิดเป็นตัวอ้อเอง อ้อคงคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ย โอเค เราอาจจะไม่ต้องเตรียมเงินตลอดชีวิตลูกให้มีในวันนี้ก่อนแล้วถึงจะมีลูกได้ ซึ่งถ้าเกิดทำแบบนั้นน่ะ มันอาจจะช้าเกินไป แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยในระยะเวลา สองถึงสาม ปีเนี่ยที่เรารู้ว่าเรากำลังจะตั้งท้องแล้วลูกจะคลอดออกมาเนี่ยเราควรจะมีเงินให้มันเพียงพอสำหรับ สองถึงสาม ปีนี้นะคะเราก็ plan ไปแล้วก็ทำงานไปเก็บเงินไปนะคะระหว่างนี้อ้อก็คิดถึงเรื่องการทำประกันชีวิตให้ลูกด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปก่อนแต่ลูกยังอยู่อันนั้นคือหมายความว่าลูกจะต้องลำบากแน่นอนนะตอนนี้อ้อก็ plan เรื่องของการทำประกันชีวิตของตัวเองแล้วก็ทำ cross กับของคุณพ่อของลูกไว้ด้วยเหมือนกันนะคะแบบนี้ก็เป็นการปกป้องความเสี่ยงแล้วก็ทำให้การเงินเนี่ยมันไม่ติดขัดถ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วคุณอ้อคิดว่าจะเริ่มให้เงินลูกๆตอนไหนครับ
คำถามนี้ต้องบอกว่าตอบยากมากเพราะว่าถ้าเกิดเอาตัวอ้อเองนะคะจริงๆก็มีเซตไว้ในใจแหละแต่อ้อเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านหลายๆครอบครัวก็อาจจะมีเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกันแต่ตัวของอ้อเองเนี่ยอาจจะดูเป็นสถานการณ์นะคะว่าณตอนนั้นเนี่ยคือถ้าถ้าเอาแบบตั้งไว้จริงๆก็อาจจะเรียนจบเขาควรจะดูแลตัวเองได้ถูกไหมคะระหว่างนี้เราควรจะสนับสนุนเรื่องการศึกษาเรื่องชีวิตของเขาให้ดีที่สุดแต่พอเรียนจบปุ๊บมันเป็นช่วงชีวิตที่เขาต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วนะคะแต่สำหรับครอบครัวบางคนที่ลูกอาจจะหาเงินเก่งมากด้วยตัวเองตั้งแต่ ยังเรียนไม่จบอย่างเช่นตัวอ้อเงี้ยค่ะก็เลิกเลิกขอเงินพ่อแม่ตั้งแต่ตอนเรียนปีหนึ่งปีสองแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าหาเงินเองได้นะแต่ตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าเราอาจจะต้องรู้ลูกก่อนว่าเอ้ยลูกเรา จะเรียนด้านไหนนะคะเรียนหนักไหมเขาจะทำงานอะไรเสริมไหมนะคะจบมาคณะอะไรนะคะเขาจะดูแลตัวเองได้ไหมหรือถ้าเกิดลูกมีปัญหาจริงๆอันนี้มันก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเอาแบบคร่าวๆก็คงเป็นตอนที่ลูกเรียนจบแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ condition ของพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวของแต่ละคนด้วยค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ ซี เอฟ พี นะคะอ้อเรียน Certified Financial Planner นะคะนักวางแผนการเงินนะคะของสมาคมนักวางแผนทางการเงินไทยคืออ้อเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยว่าเราจะจัดการการเงินยังไงทำให้มีสภาพคล่องอ้อมากางเลยนะคะแล้วก็นั่งคุยกับคุณพ่อคุณแม่จริงจัง ต้องบอกว่าตอนนี้ความเข้าใจผิดของคุณพ่อคุณแม่คนไทยคือรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกได้รู้ปัญหาการเงินของตัวเองจริงๆครอบครัวอ้อก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ไม่เคยบอกว่ามีหนี้บัตรเครดิตเยอะแค่ไหนไม่เคยบอกว่าไปค้ำประกันใครไม่เคยบอกว่าหนี้บ้านเหลือเท่าไหร่แล้วก็เข้าใจว่าลูกๆควรจะมีความสุขแล้วก็ใช้เงินไปตามอัตภาพที่ที่คุณพ่อคุณแม่มีให้ไว้แต่ในความเป็นจริงอ่ะอ้อรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ครอบครัวควรคุยกัน จะได้รู้ว่าณตอนนี้เอ้ยถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้อ่ะเราอาจจะอยู่สุขสบายได้ตามปกติแต่ถ้ามันมีปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่าลูกไม่ได้รู้นะคะหรือว่าสมมติว่าเป็นยิ่งเป็นครอบครัวที่ สามีทำงานอยู่คนเดียวภรรยาไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยสามีมีปัญหาอะไรช่วงโควิดสมมติโดนลดเงินเดือนไม่ได้บอกภรรยาภรรยาก็ใช้เงินตามปกติอย่างเงี้ยอ้อรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องคุยกันภายในครอบครัวซึ่งบางบ้านต้องบอกว่ากว่าจะทำแบบนี้ได้เข้าใจว่ายากอ้อก็คุยกับทางครอบครัวนานเหมือนกันนะคะแต่พออ้อได้ดูงบการเงินก็รู้สึกว่ามีปัญหาเหมือนกันนะคะอย่างณตอนนี้ค่ะค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าผ่อนบ้านอ้อก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่อยู่แต่ถามว่าเอ้ยทุกคนจะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟกับค่าผ่อนบ้านให้พ่อแม่หรือเปล่าบางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ดูแลตัวเองได้ยังมีเงินเดือนยังทำงานก็ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยลูกจะต้องเข้าไป support ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะเป็นคนที่กตัญญูมากๆอ้อไม่ได้บอกอย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันบางครอบครัวนะคะแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่ยังทำงานอยู่ลูกก็ยังให้เงินนึกออกไหมคะครอบครัวแบบนี้ก็มีเหมือนกันก็คือลูกรู้สึกดีที่ได้ให้พ่อแม่ก็เหมือนบางคนเก็บเงินไว้ให้ลูกด้วยซ้ำในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ย condition แต่ละคนไม่เหมือนกันอ้อไม่อยากฟันธงว่า เราควรจะให้เงินกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนให้พ่อแม่หรือว่าเราจะต้องให้เงินกี่บาทนะอายุเท่านี้คุณพ่อคุณแม่ควรจะได้เงินเท่าไหร่อ้อว่ามันไม่ใช่แล้วแต่ตกลงกันในครอบครัว เรื่องของการวางแผนเกษียณเนี่ยอ้อทำไว้ตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบเลยนะคะอ่าถามว่าทำไมถึงทำไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าอ้อยังจำได้ดีนะคะในหนังสือ ซี เอฟ พี เนี่ยแหละค่ะการวางแผนการเงินเนี่ยเขาบอกว่า คนทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามวันใดวันหนึ่งก็ต้องเกษียณแต่มันจะมีแค่เปอร์เซ็นต์น้อยมากๆนะคะที่เกษียณสุขได้จริงๆประเทศไทยเนี่ยคนที่สามารถเกษียณสุขได้เนี่ยมีแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคิดดูว่าหนึ่งร้อยคนเจอแค่เจ็ดคนที่สามารถเกษียณสุขได้แสดงว่ามันจะต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้อีกเก้าสิบสามคนเนี่ยไม่สามารถเก็บเงินได้ทันปัญหานั้นมีสี่ข้อนะคะอ้ออยากจะฝากถึงคนทางบ้านด้วยเหมือนกันว่าเราเคยคิดถึงสี่ข้อนี้ไหมถ้าคิดให้เปลี่ยนความคิดทันทีข้อแรกคือหลายคนคิดว่าเกษียณเนี่ยอีกไกลอีกนานอีกต้อง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะคะหรือว่าถ้าเกิดอายุอ้อเนาะสามสิบนะคะอีกต้องสามสิบปีไหนกว่าจะเกษียณนะคะอีกต้องหลายปีอีกเป็นสิบ สิบปีมีเวลาอีกเยอะแยะมากมายในการเก็บเงินแต่ปัญหาก็คือจริงๆแล้วระยะเวลามันไม่ได้นานมากขนาดนั้นเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ข้อที่สองนะคะคือเรามักจะประเมินว่าเฮ้ยหลังเกษียณเราคงใช้เงินน้อยๆมั้งเราคงอยู่บ้านกินข้าวกับข้าวต้มเช้ากลางวันเย็นแต่จริงๆแล้วคนทุกคนต้องการชีวิตที่ดีหลังเกษียณค่ะ เราอยากจะท่องเที่ยวนะคะอุ้ยทำงานเหนื่อยมาชีวิตทั้งชีวิตละเราอยากจะท่องเที่ยวเราอยากจะมีชีวิตที่ดีเราอยากจะอยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปที่ไหนก็ได้ไปหลังเกษียณเป็นแบบนั้นในขณะที่เรื่องของค่ารักษาพยาบาลก็จะสูงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะคะมันไม่ได้ใช้เงินน้อยขนาดนั้นอย่าประเมินว่าหลังเกษียณเราจะใช้เงินน้อยเกินไปความเข้าใจผิดข้อที่สามนะคะคือเราจะรู้สึกว่าหลายคนบอกเอ้ยเรามีกบขเรามี Provident Fund แต่จากสถิติที่ออกมาคือเงินพวกนี้ไม่ถึงครึ่งนึงที่เราต้องการจะใช้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเพิ่มค่ะเราต้องเก็บเพิ่มไว้ในก้อนก้อนอื่นๆอ้อไม่ได้บอกว่าควรจะเก็บไว้ในอะไรแต่ณวันนั้นน่ะเราจะต้องมีก้อนนี้ให้เพียงพอพร้อมที่จะเกษียณได้จริงๆแล้วก็ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายค่ะแต่เรื่องนี้อ้อเชื่อว่าณปัจจุบันนี้คนก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นแล้วคือบางคนคิดว่าเราอยากจะคาดหวังให้ลูกหลานมาดูแลเราซึ่งข้อนี้เนี่ย ต้องบอกว่าอ้อไม่ไม่ได้มองว่ามันเป็นข้อที่ไม่ดีหรือมองลบกับคนสมัยเก่านะคะพ่อแม่ทุกคนอ้อว่าก็อยากให้เขามาใส่ใจเรา แต่ถ้าเป็นเรื่องของการที่จะต้องมาดูแลเราด้วยเรื่องของเงินทอง ถ้ามีก็ได้ก็ดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าถามอ้อว่าอ้อต้องการไหมนะคะจะบอกว่าอ้อได้วางแผนให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วซึ่งพ่อแม่ทุกคนก็ควรจะทำแบบนี้ยิ่งเป็นพ่อแม่สมัยใหม่ก็จะเริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่า คือครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยเอาแค่ตัวเราเองเนี่ยกว่าจะจัดการนะคะหาเงินใช้เงินเพื่อที่จะไม่ให้เป็นปัญหาได้เนี่ยมันก็ยากมากพออยู่แล้วในการดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นอ้อคงไม่ได้คาดหวังหรือต้องการว่าจะให้ลูกมาเลี้ยงหรือว่ามาดูแลแต่ละครอบครัวก็อ้อก็เชื่อว่าถ้าเกิดเราวางแผนตัวเองให้ดีอยู่แล้วเราดูแลตัวเองได้แต่ถ้าเกิดเขามาดูแลเราด้วยนะคะเชื่อว่ามันเป็นความสุขของคุณพ่อคุณแม่ทุกคนอยู่แล้วนะคะ โอ้โหต้องบอกว่าไม่เหมือนเดิมเลยนะคะสมัยก่อนตอนอายุ สิบแปด สิบเก้า ที่อ้อเริ่มรู้ทางการเงินแล้วก็เริ่มศึกษาจริงๆเนี่ยค่ะเริ่มมีการค้นคว้าว่าที่เขามีการลงทุนอะไรกันนะคะเอ่ออ้อเริ่มหาเงินได้ใช่ไหมคะตอนนั้นเงินอ้อก็เริ่มเยอะแล้วเพราะว่าไม่ยอมใช้นะคะณตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะอยากจะทำให้เงินมันเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะอยากมีเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยแค่รู้ว่าอยากให้เยอะที่สุดนะคะณตอนนั้นเนี่ย เราไม่เคยมองเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงเลย เราไม่เคยมองเรื่องของเงินสำรองฉุกเฉินเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำณตอนนั้นเราแค่รู้แค่ว่าเอ้ยเราอยากทำไงก็ได้ให้เงินมันเยอะๆอยากให้เงินมันงอกเงยแต่ณวันนี้ค่ะยิ่งผ่านมาก็ยิ่งเข้าใจแล้วค่ะว่า คนแต่ละคนเนี่ยมีทัศนคติทางการเงินที่แตกต่างกันอ้อคิดว่าทุกคนอาจจะ ผ่านในช่วงนี้ยิ่งคนที่อายุประมาณเท่าๆอ้อเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงนี้ด้วยซ้ำไปนะคะยิ่งพ่อแม่ Gen X ที่ต้องบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้ทางการเงินเท่ากับเราแล้วเราก็อยู่ในช่วงที่มีลูกด้วยนะคะมีลูกน้อยด้วยนะคะอายุยังน้อยอยู่ก็ต้องบอกว่า ทุกอย่างมันขึ้นกับการวางแผนนะคะ คือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าใช้ใช้ไปนะคะได้รับเงินก็ใช้ไป วันไหนต้องการเงินเดี๋ยวก็ไปรีบหาอ้อว่ามันมันมันเป็นมันเป็นชีวิตที่อาจจะต้องแบบกังวลตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะถึงช่วงชีวิตเนี้ยอ้ออยากให้วางแผนเอาไว้ก่อนสมมุติว่าค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะมา อย่างเช่นค่าประกันนะคะเอาแค่หนึ่งปีเนี่ยถ้าเราไม่ได้วางแผนไว้ค่าประกันรถประกันบ้านค่าประกันชีวิตจะมาในช่วงไหนเนี่ยหรือว่าค่าส่วนกลางของบ้านซึ่งมันมาครั้งเดียวในปีนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้เคยวางแผนหรือดูแพลนเอาไว้ก่อนว่าเราต้องเตรียมเงินเอาไว้ในเดือนไหนเท่าไหร่มันก็จะกลายเป็นว่าณเดือนนั้น เราก็จะประสบปัญหาทางการเงินเพราะฉะนั้นก่อนที่จะ มาถึงจุดที่มาเป็น sandwich generation เหมือนอ้อเนี่ยก่อนหน้านั้นอยากให้วางแผนไว้ก่อนและใครที่มาอยู่ในจุดนี้แล้วนะคะก็ต้องวางแผนล่วงหน้าไปด้วยนะคะว่าในอนาคตข้างหน้าอีกหนึ่งปีนะคะอีกสองปีถัดมาเอ้ยรายรับรายจ่ายเราจะเป็นยังไงนะคะมันน่าจะมีปัญหา ในช่วงไหนไหมในช่วงเดือนไหนไหมการวางแผนทางการเงินเนี่ยจริงๆมันง่ายมากๆสมมุติว่าวางแผนหนึ่งปีตั้งแต่เดือนมกราจนถึงธันวาเรากางแผนออกมาเลยว่ารายรับรายจ่ายเราอะจะเท่าไหร่ในแต่ละเดือนถ้าเดือนไหนที่เราเห็นแล้วว่ามันติดลบอะค่ะ เราก็ลองดูว่าเดือนนั้นเนี่ยมันมีรายจ่ายอะไรที่เราผลักไปเดือนอื่นที่เรายังติดบวกได้ไหมเท่านี้มันก็ทำให้ทั้งปีของเราอะค่ะ ไม่เกิดปัญหาทางการเงินไม่เกิดปัญหาสภาพคล่อง เพราะฉะนั้นอ้อว่ามันขึ้นอยู่กับการวางแผนแล้วก็ทำตามแผนได้อย่างจริงๆจังๆก็ลองทำแบบนี้ดูแล้วพอทำไปทุกเดือนทุกปีเราก็จะคุ้นเคยกับมันสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ใน sandwich generation เหมือนอ้อด้วยเพราะอ้อก็เข้าใจว่าเออยิ่งถ้าคุณเป็นเสาหลักนะคะคุณดูแลทั้ง รุ่นลูกแล้วก็คุณพ่อคุณแม่มันเหนื่อยจริงๆดูแลตัวเองด้วย แต่ยังไงก็ตามอ้อเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านจุดนี้มาก่อนหน้านี้ทุกคนผ่านไปได้อย่างดีเราก็เหมือนกันนะคะแต่ถ้าวางแผนมันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ